สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับผม มาฮอดมาถึงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ครับผม ระยองนะครับผม ระยองครับพี่น้อง มาฮอดแล้วนะครับผมพี่น้อง รถบัสจอดเรียบร้อยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก คันนะครับ อาจารย์สวัสดีจ้า ไปไหนเนาะ โอ้ มาฮอดแตะโดนแล้วบ่ โอ้ ครับผม เอ๊ะ ไปยุ่งได้แล้วเฮาบัดทีนี้
แล้ว ปลาอยู่ข้า
อะ
พูดปลาอยู่ข้าพูด
โอ้ย โรงแรม
2,000 ไร่หุ่นย่านนี่หยัง
โรงแรมอยู่ไกลบ่เนาะบัดนี้
โรงแรมไหม
ฮะ
ออกไปนี่ประมาณ 500 เมตรน่ะ หน้าโรงพักนี่ ที่เราเรียนกับมัน
บ่มีดอก
บ่มีจังได๋ โรงแรมห้าชั้นพุ่นน่ะ
ออกไปนี่
เออ เนี่ย มอไซค์มันพาเราทะเลหน้าโรงพักนี่
นั่นโรงพัก
เออ บ่พอกิโลนี่
คันมันยากเข้าโรงพักก่อนเนี่ย พาตำรวจพาไปหา
โอเคครับ โอเค เปลี่ยนแผน เปลี่ยนแผน
นี่หม่องนอนอยู่
พอเปิดข้างๆ ได้เล่นปะ
เปิดรถ
โอเคครับ อาจารย์นั่น ขวางเสียปะ ใช่ล่ะ โอ้ ของอยู่ฝั่งพุ่นพี่น้อง อย่าผิดฝั่ง ถึงแล้วพี่น้อง ถึงแล้ว ถึงแล้วครับ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ผู้บ่าวเฮา พูดอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ช่องพี่อะไรครับ ช่องพี่ติ๊กใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผม ติ๊กสะเดิดลำเพลินโชว์ Official ครับ สวัสดีครับผม
เขาออกช่องให้ เนี่ยครับ เพิ่งถ่ายพี่ติ๊กออกช่องครั้งแรกนะครับผม
โอ้ย ครับ ครับ สวัสดีครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่น้อง
ผมก็ต้องฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ติ๊กนะครับผม
โอ้ย
แต่ตัวได้หัวบ่ต้องฝาก
เดี๋ยว ช่องหยังครับเนี่ย
ช่องกอล์ฟสลันลำเพลินโชว์ Official ครับ
ครับผม ฝากพี่น้อง
กำลังหัดนะครับผม
ถอดจากเข้าติดตามนะครับ
ประมาณ 1,600 เนี่ยครับ
โอ้ เอาครับ ฝากพี่น้อง ฝากนำกันนี่แหละ ฝากน้องนำด้วยนะครับ พี่น้องครับผม
ขอบคุณครับ
ฝากไปกดติดตามให้น้องนำด้วยนะครับผม ช่วยสนับสนุนกันครับพี่น้อง ไปถ่ายบรรยากาศพู้น
เดี๋ยวบ่
ฮัลโหลครับ มาเลยครับพี่น้องครับ ฮัลโหล ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลไปนะ <laughs> ต่อครับพี่น้อง ต่อครับ ไป ลุย รถครัวเราก็มาถึงแล้วครับ รถครัว โอ้รถขั้วใหญ่มองแล้วบ่มื้อนี้ มื้อนี้เอานี่บ่ครับเอานี่เล่นบ่นี่
อยู่โต๊ะอยู่รถ
เอานี่บ่ครับนี่
ยิ้มไฟ
โอ้ยเอานี่เลยบ่ได้มีขายางมากิน
เนี่ย
จอดเลยบ่ได้ถามอีกหรอก
เอา
บ่ได้มีขายางมากินเด้อพี่น้อง เอานี่เลย
ขอถุงเนี่ยครับ
เอาเลยครับ
ถุงหรือว่าถุงยางหน่อไม้หรือเปล่า
ถุงกะ บ่ท่านถุงครับบ่ท่านถุง นี่พี่น้องมื้อนี้แดดจ้างพางพี่น้อง มาแก่มือพี่น้องมาแก่มืออยู่มาบตาพุดครับระยองครับพี่น้องครับ พี่น้องครับมาแก่มืออยู่ระยองมาบตาพุดครับผม
แต่ผมไม่หยังได้ล่ะ แต่ผมไม่หยังปลอดโปร่ง
โอ้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเอาไอ้ไหมก็มาสิ
ครับผม
เอาคือบ่ไม้น้ำในพอกระเป๋า
โอ้ผมมือนึงกระถือกล้องเนาะกะห้องเอื้อนกันอยู่ว่างั้นครับผม อ๋อจะโดนได้
ครับถ้างั้นวันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ตั้ง
ครับ
ไหนๆล่ะมา
ฮะ
เอาถุงมือมา
เอาเลยเนาะเอาเลยมา
พี่หนุ่ย
ครับพี่หนุ่ยครับพี่หนุ่ยมาคลิปนี้พี่หนุ่ยครับมา
เดี๋ยว ทีมเวทีมา
ทีมเวทียังบ่ทันมา
หารับหานอนกัน
เอาสิให้ไอ้จัดการเลย
เราหูแล้วเขาหูแล้วลงไปแล้วเนาะ
ครับผมให้ไอ้จัดการเลย
ก็นอนอยู่เท่านี้ละ
ผมบ่ผมสิไปอัน
น่ะนัดให้ไปอีกแล้วมือว่านกับคนผมยาวหรือผมสั้น
นี่เด้ผมสั่นนี่เด้นี่เด้นี่เด้พอพญานั่นนี่เด้
โอเค
ครับผม
รับทราบแล้วเนาะ
ครับทราบครับ ครับพี่ตุ้ย
ซื้อไม่แล้ว
พี่ตุ้ยซื้อเรียบร้อยแล้ว
ได้แจกให้
เดี๋ยวมื้อนี้พี่ตุ้ยลงคลิปแจกเลย
โอ้หอดแต่นอน
ครับผม
มือนอนเพราะว่า
โอเค
อยากสั้นอยากแจกอยู่
อยากแจกแล้วอยากแจกแล้วคนไหวเขาถามหาแล้ว ครับผมโอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่หนุ่ยด้วยนะครับผมถุงมือวันนี้จะถึงมือคอนไว้แน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่ตุ้ยเราจัดการนะครับ
บ่เกินนี้ครับบ่เกินนี้ครับพ่อหนาบ่เกินนี้พ่อหน้าไม่เกิน
ตั้งใช้นี่
แต่ว่ายืนนี่แหละ
ตั้งลานปูนเท่านี่
แม่นเพราะว่าเพิ่นแบ่งไว้แล้วว่าตรงเนี้ยได้แค่ประมาณตรงนี้แหละ
ครับ
เพิ่นสิอ้อมทั้ง คือบางเห็นบ่เห็นเกลือบ่น่ะ
ใช่
คือสุดจากเขตเท่าไหร่เห็นบ่เกลือบ่น่ะ
อ๋อ
สุดเขตเท่าคือวางลำโพงตั้งนั่นแหละแค่นั้นล่ะ คือตั้งละลายมาพี่เลยบัด
ตั้งหันหน้าไปพุ่น
แม่น
หันหน้าไปทางไปอยู่ค่ะ
แม่น
โอ้
ว่าแต่ว่าแม่นทิศตะวันตก
ครับ
ให้เอาจัดตรงนี้เขาตรงนี้ตรงนี้ตัวตาม
ครับ
ของเพิ่นแล้ว
เมื่อนั้นเขาตั้งไปทางพุ่นมันมาหันหน้า
มันบ่ได้ครับมัน โต๊ะมันน้ำมันยังอ่างพุ่น เอา
ครับ
ไปเบิ่งมาเบิ่งอีกรูปแบบนึงว่าสิเป็น
ครับแม่นครับ
ที่เอาสิออกทางไหนครับเบิ่ง
แต่ว่ารถเขาก็จอดหมองนั้นถึงแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว นี่ล่ะพอเปลี่ยนหม่องเนาะมื้อนี้เนาะเปลี่ยนหม่องแต่ว่าบัดนี้ มีหม่องปูนเด้อบัดนี้ เอาละพี่น้องครับมื้อนี้ มีหม่องปูนละมื้อนี้ ลานปูนเลยล่ะพี่น้องครับ มื้อนี้ครับ เปลี่ยนหม่องตั้งเวทีใหม่พี่น้องครับผม ตะกี้เขาตั้งอยู่พู้นพี่น้องครับ หม่องน้ำพู้น หม่องน้ำหม่องหงครับ พู้นนะ บาดที่นี่เฮาก็สิย้ายมาตั้งหม่องลานปูนนี่พี่น้องครับ ก็ถือว่า แก้มือครั้งนี้ แก้เคล็ดนำ อาจสิสำเร็จพี่น้องครับผม ลงไสครับ เกิบบัตรต้องลงทางข้างนี่ละ นี่เวทีสุดเกือบนี่ ตั้งใหม่เด้อมื้อนี้ เวทีใส่ลานปูน เอา พี่น้อง พี่น้องครับ ผู้ใดมีอู่ครับ ป่ายูคา มีเปล ไปป่ายูคา ครับ นี่แหละครับ ชีวิตหมอลำ ไปป่ายูคาอาจารย์ ไปป่ายูคา ไปรีสอร์ท ฮะ มันมีหม่องนั่นบ่ อ๋อ เอา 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 ไปบ่ เอาครับ เอา พี่น้องครับ เอา เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องจาก กทม. มื้อนี้ครับ ฟ้าแจ้งฟ้าโปร่งพี่น้องครับ ผมมาให้กำลังแรงใจนำแน่เด้อพี่น้องเด้อครับ มาซอยสนับสนุนครับผม มื้อแลงครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ ระยองมาบตาพุดนะครับ ตรงข้ามโรงกลั่นนะพี่น้องนะ ครับผม สำหรับคลิปนี้กะฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดซับสไครบ์ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมติ๊กสะเดิด พร้อมทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นำแน่กันแล้วกันครับ คลิปนี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันมื้อแลงครับผม ขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ